กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ช่องการศึกษาพระสมเด็จผมก็นำพระแท้นะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมกูเก่า นะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ พระองค์นี้ก็เป็นของ แฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับ ที่ติดตามและรับชมทางช่องเราอยู่ นะครับ ส่งพระมาให้ทางช่องเราพิจารณานะครับ วันนี้ผมก็ได้ขออนุญาตนะครับนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ อีกหนึ่งกายภาพของเนื้อปูนอีกหนึ่งลักษณะสีสันวรรณะนะครับ มาให้เพื่อนๆที่ติดตามและรับชมทางช่องเราได้รับชมศึกษาไปด้วยกันนะครับ อ่าก่อนที่จะมาพิจารณานะครับผมก็ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องนะครับ อ่าผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับและเพื่อนๆที่ถามมานะครับว่า อ่าช่องทางการสมัครรูปแบบการสมัครนะครับสมัครยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับก่อนที่จะไป ศึกษาพระไปด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนนะครับรูปแบบการสมัครนะครับ อ่าเพื่อนๆเข้าไปที่หน้านี้นะครับอ่าพิมพ์เข้าไปช่องการศึกษาพระสมเด็จด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะขึ้นมาเพื่อนๆ เมื่อขึ้นมาหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆกด นะครับที่ตรงคำว่าลิงก์ตรงนี้ นะครับ ติดตามกับสมัครเนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับติ๊กเข้าไป นะครับก็จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับขึ้น สมัครเป็นสมาชิกเดี๋ยวผมจะเปิดไปให้ดูอีกหน้านะครับ อ่า ก็จะขึ้นมาหน้านี้การสมัครเป็นสมาชิกนะครับ มีตั้งแต่ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ผมไม่ได้กะเกณฑ์นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะ สนับสนุนนะครับห้าสิบบาทก็ได้นะครับ เมื่อ เข้ามา หน้าการศึกษาพระสมเด็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเลยนะครับ ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เมื่อ กดเข้าไปนะครับ สมัครเสร็จก็จะขึ้น มาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เมื่อเพื่อนเลือกเสร็จแล้วนะครับว่า ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็ เพิ่มวิธีการลงทะเบียนให้กับ Google เพื่อทำการซื้อใบเสร็จสมบูรณ์นะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจเพื่อนๆ เข้าไปที่ ช่องทางการชำระเงินนะครับถ้าเพื่อนๆมีรายเดือนอยู่แล้วนะครับ อ่าที่ใช้ ดี แท็ก True วันทู Call พวกนี้นะครับสามารถ หักผ่านบัญชีได้เลยนะครับหรือแบบเติมเงินก็ได้นะครับหรือใครมีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็ได้นะครับ เขาก็จะ หักผ่าน บัตรของท่านนะครับแค่ท่านใส่รหัสบัตรไปแค่นั้นเองนะครับ ไอ้เพิ่มเพลย์พวกนี้ ไม่ต้องก็ได้นะครับใช้รูปแบบนี้รูปแบบเดียวก็พอนะครับ เนี่ย ท่านที่ใช้รายเดือนวันทูคอ ดีแท็ก ทรู นะครับหรือบัตรเครดิตบัตรเดบิตได้หมดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเพื่อนๆสมัครแล้วก็ แคปหน้าจอนะครับส่งทักมาที่ช่องทางไลน์ด้วยนะแอดไลน์มานะครับผมจะได้ทราบว่าเพื่อนๆท่านใดที่ช่วยกันสนับสนุนแล้วนะครับก็ได้จำไว้นะครับเป็นพิเศษเมื่อท่านส่งพระมานะครับผมก็จะ พิจารณาพิเศษหรือท่านจะให้ต้องการให้เราโปรโมทให้ในช่องนะครับผมก็จะได้จำไว้ว่าคนนั้นคนนี้สมัครมานะครับ ผมก็จะพิจารณาให้พิเศษโปรโมทให้เลยนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับเพื่อนขั้นตอนก็ไม่มากเท่าไหร่เพื่อนเข้าไปตาม ทำตามรูปแบบที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับก็จะสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องได้นะครับ เพื่อนๆที่สมัครแล้วผมก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทีนี้เราก็มาศึกษาพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุเก่าไปด้วยกันนะครับ พระองค์นี้ บางท่านเรียกว่าพระสองคลองนะครับ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงคล้ายกับวัดระฆัง นะครับ พระแม่พิมพ์นี้ <coughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมีอยู่ในบันทึกของท่านอาจารย์ตรีอัมพวายด้วยนะครับ พระแบบนี้คือพระที่ดูง่ายนะครับ จะนำขึ้นจาก กรุ ตอน หลังเปิดกรุปี สองพันห้าร้อย นะครับ สี่ห้า ครั้งเนี่ยไม่รู้ว่าครั้งไหนนะครับแต่พระก็ตกทอดมาถึงรุ่นลูกหลานอย่างเราเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่เก็บรักษาให้ดีนะครับ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสนะครับนำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ พระองค์นี้ก็เป็นของแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับ เมื่อเราดูจากพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับเส้นซุ้ม บางขุนพรหมเนี่ยส่วนมากเส้นซุ้มนะครับจะไม่ค่อยอวบล่ำนะครับเหมือนกับวัดระฆัง เส้นซุ้มจะเรียวเล็กกว่านะครับวัดระฆังนี่จะใหญ่กว่า นะครับ ที่ผมเห็นหลายๆนะหลายๆองค์นะฮะ เมื่อเราดูที่เนื้อพระเห็นไหมครับ พระที่อยู่ในกรุ พระที่อยู่ในกรุเห็นไหมครับย่อมมีขี้ตะกันต่างๆเห็นไหมครับเขาเรียกขี้กรุ นะครับ พระองค์นี้ อาจจะไม่ได้โดนน้ำเยอะเหมือนพระกรุใหม่นะครับที่เปิดกรุตอนปี สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ พระกรุใหม่เนี่ยแทบจะนะครับพระนี่ปูดบวมเยอะมากเนื้อปูนเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบนะครับปริแตกเป็นฟองเต้าหู้เยอะมาก พระองค์นี้นะถ้าผมคิดไม่ผิดนะครับก็เป็นกรุเก่าที่นำขึ้นก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ก็มีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนนะครับ เมื่อเราส่องเราพิจารณาเพื่อนๆดูการหดเหี่ยวนะครับลักษณะของเนื้อปูนเกิดการหดแห้งนะครับชัดเจนอยู่แล้วพระเนี่ยสร้างมาหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับ หดเหี่ยวย่นเหมือนกับพระวัดระฆังทุกอย่างนะครับแตกต่างกันตรงที่บางขุนพรหมนะครับลักษณะการปูดบวมของเม็ดปูนดิบลักษณะการงอกของเนื้อปูนจะเกิดขึ้นเยอะกว่าเพราะว่าพระอยู่ในกรุเป็นเวลานานๆนะครับ เพราะฉะนั้นในกรุมีอุณหภูมิมีความร้อนมีความชื้นนะครับเร่งให้ เนื้อปูนเนี่ยนะครับปูดบวม ปริแตกเยอะกว่านะครับพระที่อยู่นอกกรุ เราก็จะเห็นลักษณะการงอกเห็นไหมครับ เป็นเม็ดเป็นผดเป็นไขเป็นใหญ่ๆเป็นเส้นๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย รายละเอียดเหล่านี้นะครับ สันนิษฐานได้เลยว่าพระองค์นี้ต้องผ่านการลงกรุมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าพระวัดระฆังที่ไม่ได้ลงกรุเนี่ยลักษณะทางกายภาพการปูดบวมปรินะครับงอกเยอะขนาดนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ ในรายละเอียดเหล่านี้ต้องเป็นพระที่อยู่ในกรุเท่านั้นนะครับพระวัดระฆังเนี่ยอาจจะงอกเป็นเม็ดเป็นผดแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่จะเยอะกว่านี้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าเยอะแบบนี้ก็คือพระที่อยู่ในกรุเท่านั้นนะครับ จะเกิดรายละเอียดการงอกของปูนดิบเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เป็นเม็ดเป็นผดกระจุกกระแจะเนี่ยนะครับ เหมือนกันเลยแตกต่างกันที่ว่า วัดบางขุนพรหมลงกรุนะครับ ลักษณะการปูดบวมลักษณะการงอกนะครับการเปลี่ยนรูปแบบของชั้นปูนของเนื้อปูนเกิดขึ้นเยอะกว่าเพื่อนๆดูดิครับ งอกเกาะกลุ่มกันเป็นกระจุกกระแจะนะครับ ยิ่งพระกุใหม่เนี่ยนะครับปริเยอะกว่านี้อีกนะครับเนื้อปูนนี่เปลี่ยนรูปแบบเยอะกว่านี้อีก นะครับ แล้วในพระบางขุนพรหมเนี่ย เพื่อนๆว่าจะเอาตำหนิตรงไหนตายตัวได้เพราะว่าพระแต่ละองค์ปูดบวมปริแตกไม่เท่ากันนะครับไม่ซ้ำจุดซ้ำที่กันเลยนะครับ ไอคนที่นำมาชี้ตำหนินะครับผมก็ มันสรรหาเหลือเกินนะครับ ในรูปแบบตำหนิเนี่ยยังคิดค้นมาได้นะครับ ยังคิดค้นมาได้นำมาชี้ตำหนิอีกนะครับในพระบางขุนพรหม เพื่อนๆว่า มันมั่วไหมล่ะครับ นะครับ ยังคิดสรรหามาชี้ตำหนิได้นะครับในพระบางขุนพรหมเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยจะเอาตำหนิตำหนิตายตัวเหมือนกันตรงไหน นะครับ ในบางองค์เนี่ย พระเกศเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับเพราะเกิดอะไรครับเกิดการเปลี่ยนรูปแบบของชั้นปูนนะครับ เนี่ยองค์นี้ยังพอได้เห็นว่าเป็นพุทธศิลป์พิมพ์ทรงมีพระเกศอยู่บ้างนะครับบางองค์เนี่ย นะครับเนื้อปูนเนี่ยปูดบวมอย่างเงี้ยนะครับงอกเยอะมากทำให้พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนี่เปลี่ยนรูปแบบไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเป็นพระแบบนี้นะครับถือว่าดูง่ายนะครับดูง่าย เห็นลักษณะการงอกเห็นไหมครับ เนี่ยยังเป็นเม็ดเป็นผลเล็กๆเหมือนวัดระฆังนะครับแต่แตกต่างที่เกิดขึ้นเยอะกว่ามาก นะครับ พระแบบนี้ก็คือพระที่ผ่านการลงกลุ่มาแน่นอนนะครับ แต่จะเอาขึ้นมาตอนปีไหนพศไหนนั้นนะครับก็ไม่ได้บันทึกเอาไว้ชัดเจนนะครับมีบันทึกเอาไว้ชัดเจนก็คือเปิดกลุ่บางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อย แค่นั้นเองนะครับ และในปีเดียวกันนั้นทางโจรนะครับ ขุนโจรก็ได้เจาะกรุเอาพระออกไปเยอะนะครับจำนวนกี่องค์นั้นก็ไม่ได้บันทึกเอาไว้อีกนะครับ เพราะว่าพระที่ที่เหลือนะครับหลังจากเปิดกรุก็ประมาณ สามพัน องค์อะที่เหลือก็แตกหักหมดเพราะพระจมอยู่ในน้ำนะครับไม่สมบูรณ์แล้ว นะครับ พระที่สมบูรณ์เนี่ย โดนโจรขโมยหมดแล้ว นะครับ เห็นไหมครับลักษณะการงอกต่างๆเหมือนกันนะ กับพระวัดระฆัง จะแตกต่างกันตรงที่ว่าบางขุนพรหมจะเกิดขึ้นเยอะกว่านะครับเห็นไหมครับ เนี่ยปูดบวมปรินะครับเนี่ยลักษณะเม็ดเหล่านี้ ถ้าอยู่เป็นนานๆเหมือนพระกุไมอ่ะนะครับก็จะปริแตกเป็นฟองเต้าหู้ นะครับ เราต้องเข้าใจว่าลักษณะการปริแตกฟองเต้าหู้มาจากอะไรก็มาจากปูนดิบมันนะครับมาจากชั้นปูน นะครับเกิดการเปลี่ยนรูปแบบ นะครับเนี่ยงอกเงี้ยแล้วก็ปริแตกเป็นฟองเต้าหู้ไปนะครับ เพราะว่าเมื่อร้อนเมื่อเจออุณหภูมิเยอะๆนะครับก็ปูดบวมเป็นเม็ดโตๆนะครับแล้วค่อยปริแตกออกไป นะครับไอ้ส่วนที่งอกเป็นไข่ๆใหญ่ๆเป็นเส้นๆเหล่านี้นะครับก็เต็มไปหมด นี่คือการงอกของปูนนะครับเข้าใจง่ายเพื่อนๆแล้วของเก๊หมดสิทธิ์นะครับรูปแบบเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยระยะของการเวลาด้วยนะครับแล้วพระก็อยู่ในกลุ่ด้วย นะครับ หมดสิทธิ์ที่คุณจะเอาคราบมั่วซั่วมาโปะทำเก๊เอาไว้แล้วจะเกิดรูปแบบเป็นเส้นเป็นไขเป็นใยเป็นเม็ดเป็นผดนะครับแบบนี้ เป็นไปไม่ได้นะครับของเก๊ผมบอกเลยว่ายังห่างไกลนะครับถ้าจะมาทำคราบกรุบางขุนพรหมแล้วสำหรับพระของเพื่อนๆ ที่เคยนำไปให้พวกเซียนห้างมันดูที่มันตีเก๊ผมบอกเลยว่าไม่เก๊นะครับมันมั่วไอ้พวกเนี้ยนะครับ ในพระบางขุนพรหมมันมากำหนดตำหนิ นะครับ แล้วมันบอกว่าตำหนิต้องเหมือนของมันเท่านั้นถ้าไม่เหมือนของมันตีเก๊หมด ผมถึงบอกว่ามันดูพระไม่เป็นไงนะครับ มั่วซั่วอย่างเดียวอะ พระเนี่ย ก็สร้างไว้ตั้งเยอะแยะนะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์อะบางขุนพรหม นะครับตำหนิไม่เหมือนของมึงจุดเดียวเนื้อที่เหลือเหมือนกันหมด นะครับ รายละเอียดต่างๆเหมือนกันหมด ยังบอกว่าของคนอื่นเขาเก๊ของมันแท้ นะครับ มั่วซั่วชิบหายไอ้พวกนี้ เนี่ยแล้วเพื่อนๆดูนะครับพระบางองค์เกิดเยอะกว่านี้อีกนะครับแล้วสีสันวรรณะก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างบางองค์ก็เอาไปล้างเอาไปขัดนะครับเพราะขี้ตะกันขึ้นเยอะ นะครับเอาไปขัดเอาไปถูเอาไปล้าง นะครับ ชั้นน้ำมันชั้นน้ำว่านสีผิวก็อาจจะ โดนอะไรครับโดนล้างออกไปครับ แล้วพระที่อยู่ในกลุ่นานๆชั้นน้ำมันแทบจะไม่เหลือนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอยู่ในน้ำ นะครับอยู่ในน้ำเกิดการกัดกร่อนของชั้นพื้นผิวเนี่ยออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพระบางขุนพรหมแล้วส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นชั้นน้ำมันตังยิ้วมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพระอยู่ในกรุเป็นเวลานานๆนะครับ จมน้ำบ้างแห้งบ้างร้อนบ้างชื้นบ้างนะครับ ชั้นน้ำมันพื้นผิวเนี่ยก็เลยโดนกัดกร่อนออกไปหลงเหลืออยู่แค่เนื้อปูนแห้งๆนะครับ เนี่ยรูปแบบของปูนเก่า บางขุนพรหมกว่าจะเกิดรูปแบบอย่างนี้นะครับอยู่เป็นหลายสิบปีนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ไว้แค่สิบปียี่สิบปีนะครับแล้วจะนำขึ้นมานะครับไม่ใช่ เราต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับลักษณะของคราบกรุลักษณะการเกิด เมื่อเราเห็นพระสองพระ นะครับเนื้อปูนเป็นแบบนี้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าพระต้องผ่านการลงกรุมาแน่นอนนะครับ แล้วพระที่ลงกรุ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่า ถ้าเราไปดูพระหลวงปู่หินที่ลงกรุนะครับ ไอ้รุ่นแช่น้ำมนต์เนี่ย เม็ดปูน อาจจะปริงอกเหมือนกันนะครับ แต่เพื่อนๆสังเกตดูที่ความหนึบแน่นการหดตัวของเนื้อปูนเนี่ย พระบางขุนพรหมจะหนึบแน่นกว่านะครับจะหดตัวเยอะกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าสร้าง มาก่อนนะครับถ้าเทียบกับ พระหลวงปู่หินเนี่ย นะครับนับอายุการสร้างห่างกันเกือบเป็นร้อยปีนะครับเพราะฉะนั้นความหนาแน่นความหนึบแน่นของเนื้อปูนลักษณะการหดตัวนะครับเกิดขึ้นเยอะกว่านะครับ เพื่อนๆอย่าไปสังเกตแค่เม็ดปูดบวมนะครับลักษณะการปูดเนี่ยเพราะว่าพระอยู่ในกลุ่มเหมือนกันแต่ของหลวงปู่หินจะเกิดน้อยกว่าวัดบางขุนพรหม นะครับ และลักษณะการหดตัวความหนึบแน่นความหนาแน่นของเนื้อปูนนะครับ ของบางขุนพรหมจะเกิดขึ้นเยอะกว่านะครับ หลวงปู่หินก็ลงกลุ่หลายสิบปีนะครับในพระที่ ท่าน เก็บไว้ในกลุ่เนี่ย นะครับ เมื่อเรามาศึกษากายภาพเปรียบเทียบเหล่านี้ <coughs> นะครับเราต้องดูองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดด้วย นะครับมันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่แน่นอนนะ แต่อย่าไปเน้นตำหนิอย่างเดียวนะครับท่านไปเน้นตำหนิอย่างเดียว จบข่าวนะครับ รายละเอียดเหล่านี้คุณจะมาตำหนิตรงไหนตายตัวล่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนองค์นี้เห็นไหมครับงอกตรงเข่าเนี่ย อ่าไอ้พวกชี้ตำหนิพระมันมีแบบนี้มันก็ชี้วับไปเลยนะครับอ่าตำหนิในพิมพ์ตรงนี้ต้องมีทุกองค์ ปัญญาโอดนะครับ ลักษณะปูดบวมการงอกเหล่านี้เกิดขึ้นภายหลังจากที่สร้างพระผ่านระยะเวลามาแล้วเกินแปดสิบปีนะครับถ้าพระไม่ได้ลงกรุเนี่ย มึงจะมาตำหนิในพิมพ์ตรงไหนล่ะนะครับ ชี้เป็นตำหนิในพิมพ์หมดนะครับไอ้พวกเซียนเก๊เหล่านี้ ก็มันเอาพระของตัวเองนะครับเป็นที่ตั้ง เป็นหลักนะครับ แล้วพระของคนอื่นที่เป็นพระแท้มันจะเหมือนของมึงทุกองค์ได้ไงล่ะครับลักษณะการงอกแต่ละจุดแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับไม่ได้งอกซ้ำเดียวที่เดียวกัน เนี่ยผมเคยเห็นในนิตยสารท่านะครับชี้ไปอย่างนี้เลยเนี่ยเม็ดปูนดิบเนี่ย ตำหนิในพิมพ์นะครับชี้เป็นตำหนิหมดเลย นะครับ ผมต่อให้พระมีสักหมื่นองค์นะครับลักษณะการงอกเนี่ยก็ไม่ใช่จะเหมือนกัน ตรงจุดเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพระ รายละเอียดเหล่านี้ไม่เหมือนของมันมันก็ตีเก๊อย่างเดียวนะครับผมบอกเลยว่ามันตีเก๊หมด เพราะฉะนั้นเนี่ย พระแท้ที่ยังหลงเหลืออยู่ในตลาดพระล่างๆเพื่อนๆยังมีตั้งเยอะแยะนะครับยังมีอยู่เยอะ นะครับถ้าเพื่อนๆศึกษาด้วยแนวทางที่ถูกต้องด้วยหลักวิทยาศาสตร์ด้วยกายภาพของเนื้อปูนเนี่ยศึกษารูปแบบการเปลี่ยนแปลงของเนื้อผงปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่ารูปแบบอย่างเงี้ยมันต้องใช้กาลเวลานะครับเนื้อปูนถึงจะเปลี่ยนสภาพถึงจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับถึงจะเกิดรูปแบบการงอกเหี่ยวย่นผุพรุนฉ่ำนวลต่างๆเนี่ยนะครับ มันต้องใช้กาลเวลาทั้งสิ้น นะครับถึงพระที่เขาทำเก๊เนี่ยเขาจะอบผิวเขาจะทำสีมานะครับทำพิมพ์ตำหนินะครับ โปะแป้งมาเนี่ย ยังไงมันก็เป็นแค่ของเก๊นะครับจะมามีรูปแบบครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนกับพระที่ผ่านการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเราศึกษาเนี่ย ดูที่รูปแบบของความเก่าเนื้อปูนเป็นหลักนะครับ หดแห้งเหี่ยวย่นงอก ผุพรุนนะครับ รายละเอียดเหล่านี้ เป็นหลักวิทยาศาสตร์หมดนะครับ กว่าเนื้อปูนจะหดแห้งหดเหี่ยวกว่าเนื้อปูนจะคายน้ำคายความชื้นคายน้ำมันออกมานะครับ นับเวลาไปกี่ปีล่ะ นะครับ จากเนื้อปูนชื้นๆเปียกๆนะครับ กว่าพระจะแห้ง จะงอกระเหยน้ำมันกว่าปูนดุกปูนสุกนะครับจะระเหยงอกมา ก็ตั้งห้าสิบหกสิบปีนะครับ แล้วกว่าเม็ดปูนดิบเหล่านี้ในพระที่ไม่ลงกรุนะครับจะงอกจะก่อวิวัฒนาการขึ้นนะครับ จะงอกขึ้นเนี่ย เยอะขนาดนี้ เป็นร้อยกว่าปีนะครับ แล้วของเก๊ที่ทำมาเสร็จแล้วมาชี้ตำหนิ นะครับไอ้ขายพระขายตำหนิเนี่ย มันแค่ทำเก๊แค่สี่สิบห้าสิบปีให้หลังมานี่เองที่ทำพระเก๊กันเยอะนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเข้าใจง่ายรูปแบบเหล่านี้ นะครับเราถึงจะได้พระแท้ นะครับเพราะว่าไอ้พวกเซียนเก๊ทั้งหลายที่มันประโคมชี้ตำหนิตำหนิมันเชื่อถือไม่ได้ครับ เพราะมันเอาแต่พระของพวกตัวเองเป็นหลัก โปรโมทเพื่อขายอ่ะ นะครับใส่พุทธคุณเข้าไปใส่คุณนั่นคุณนี่นะครับเซียนคนนั้นดูแล้วท่านนี้ดูแล้ว เพื่ออะไร เพื่อโปรโมทขายของตัวเองไงครับ ถ้าเราไปศึกษาตามแนวทางตามพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีทางที่จะได้พระเก๊เมื่อเพื่อนศึกษาตามมันแล้วนำไปให้มันดูมันก็บอกว่าเก๊อยู่วันหนึ่งค่ำ นะครับ ถือไปกี่องค์อ่ะบนห้างเนี่ยนะครับไปเลยตระกูลท่าเนี่ย ถือไปสักพันองค์มันก็ดูแค่องค์เดียวที่เหลือมันก็ตีเก๊หมดมันก็ตีเก๊ตีเก๊ นะครับ แท้ยังไงมันก็ดูเก๊เพราะว่าอะไรล่ะครับเพราะไม่เหมือนของมันไง นะครับไม่เหมือนตำหนิที่มันกำหนดไว้ นะครับ เพื่อนๆว่ามันมั่วซั่วไหมล่ะครับอ่านี่ผมพูดให้ฟัง ผมเคยแคปภาพของพวกมันส่งให้มันดูนะครับมันบอกว่าเก๊เนาะ นะครับ อ่า พระของมันเองอะในทีมงานพวกมันเองอะ มันยังบอกว่าเป็นของเก๊ นะครับ เพื่อนๆว่าเชื่อถือได้ไหมล่ะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมเคยทำเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเลยนะครับอยากรู้จริงว่าดูพระแต่ของคนอื่นเนี่ยมึงดูเก๊อย่างเดียว นะครับไอ้พระที่มึงนำมาลงในมาตีพิมพ์เนี่ยลองแคปภาพแล้วส่งให้มันดูนะครับมันก็จะบอกเป็นของเก๊ แสดงว่าพวกมึงไม่ได้ดูที่พระจริงๆนะครับ ดูที่พระว่าอยู่ที่ใครมากกว่านะครับ อ่าถ้าอยู่ที่ทีมงานตัวเองเนี่ยโหแท้งั้นพี่แท้งี้สวยมากถ้าอยู่ที่คนอื่นฝั่งตรงข้ามมึงเก๊หมด นะครับไม่มีมาตรฐานเป็นกลางอะไรเลย นะครับ เนี่ยพระองค์นี้ ที่จริงพุทธศิลป์แบบนี้นะครับเป็นแม่พิมพ์ของวัดระฆัง นะครับวัดระฆังก็มีแม่พิมพ์อย่างนี้นะครับ เนี่ยที่บางท่านเรียกว่าพระสองคลองพระสองคลองนะครับไม่ใช่พระสองคลองอะไรหรอกครับพระฝักกลุ สมเด็จพุทธจารย์โตท่านเอาแม่พิมพ์วัดระฆังอ่ะนะครับไปสร้างแล้วก็นำไปบรรจุกรุไว้ที่วัดบางขุนพรหมแค่นั้นเอง นะครับไม่ต้องมาแยกแยะว่าวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยนะครับล้วนแต่เป็นพระที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างไว้ทั้งนั้นนะครับคนสร้างคือคนเดียวกันนะ นะครับ เนื้อผงปูนก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องนิยมหมดนะครับไม่ต้องมาแยกแยะว่านั้นแท้นั้นเก๊นะครับอันนี้นิยมกว่านั้นนิยมกว่านะครับอย่าไปใช้รูปแบบเหล่านี้รูปแบบเหล่านี้คือพวกจันไรเท่านั้นนะครับที่มันใช้กันนะครับ เพื่อนๆที่ศึกษาและศรัทธาในสมเด็จพุทธจารย์โตจริงๆเราต้องนิยมทุกพิมพ์นะครับ อ่าเราต้องเก็บได้รับได้หมดนะครับพิมพ์นี้คำว่านิยมเราไม่ต้องเอามาใช้นะครับ แล้วพุทธคุณก็จะเกิดกับตัวท่านเอง อ่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับพระองค์นี้ไม่ต้องบรรยายมากนะครับ เพราะว่า รูปแบบนี่ถือว่าแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่าย แค่ให้เพื่อนๆจำลักษณะรายละเอียดนะครับรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนเหล่านี้ก็พอเนี่ย เห็นไหมครับ เมื่อเราเห็นรายละเอียดเหล่านี้เราต้องมั่นใจได้เลยว่าพระองค์นี้ต้องอยู่ในกลุ่มมาแน่นอนนะครับหรืออาจจะภาพการล้างมาบ้าง นะครับอันนั้นก็แล้วแต่แต่รายละเอียดเหล่านี้ล้างยังไงมันก็ไม่ไปไหนนะครับ ลักษณะของเม็ดปูนดิบเนี่ย นะครับแข็งโป๊กอ่ะเป็นเนื้อปูนเลยนะครับ ล้างยังไงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสีอาจจะจางลงไปบ้างถ้าท่านขัดถูเยอะๆ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปล้างนะครับปล่อยตามรูปแบบธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังสักเล็กน้อย มาดูด้านหลัง นะครับพระองค์นี้แม่พิมพ์ของวัดระฆังชัวนะครับ เนี่ยด้านหลัง นะครับ เห็นลักษณะความหดแห้งเนื้อปูนไหมครับนี่คือขี้ตะกันเห็นไหมครับ ขี้ตะกันที่เกาะติดกับเนื้อปูนนะครับนี่เนื้อปูนชั้นในนี่คือขี้ตะกันก็คือขี้กรุนั่นเอง นะครับ ลักษณะ ของ เม็ด ปูนดิบลักษณะของเม็ดปูดปลีแตกฟองเต้าหู้เป็นเนื้อปูนนะครับไม่ใช่คราบกรุไม่ใช่ขี้ตะกันนะครับเนี่ยถ้าเป็นคราบกรุก็คือคราบอย่างอื่นนะครับคราบดินคราบตม คราบขี้ตะไคร่ขี้ตะกันต่างๆที่มาเกาะนั่นนะคราบกรุนะครับ แต่ถ้าว่าเกิดจากเนื้อปูนเนี่ยนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าการงอกปูดบวมของเม็ดปูนดิบนะครับ เข้าใจง่ายเพื่อนดูเนื้อชั้นในขาวนวลสวยมากนะครับ ล้างยังไงก็ไม่หมดหรอกอย่างเงี้ยยกเว้นว่าท่านขัดถูออกไปเลยนะครับ แล้วอย่าไปล้างตามพระพวกเซียนเก๊นะครับ พระพวกนั้นมันเป็นพระเก๊เป็นพระผสมกาว <coughs> นะครับเพื่อน พระมันเป็นพระเก๊อ่ะพระอัดพระผสมกาวอ่ะมึงแช่น้ำอุ่นมึงล้างยังไงนะครับ น้ำเนี่ยกว่าจะซึมเข้าผ่านเข้าไปในเนื้อพระได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระมันผสมกาวไงล้างถ้าเป็นพระแท้เนี่ยเพื่อนๆลองเอาไปแช่น้ำดูสิครับ เนื้อปูนี่แห้งจัด เมื่อแช่โดนในน้ำก็ดูดซึมน้ำเข้าไปเลยสิครับ แต่ถ้าเป็นของเก๊คุณแช่น้ำไว้ยังไงนะครับมันก็ไม่ค่อยดูดซึมเท่าไหร่เพราะว่าในองค์พระก็ผสมกาวลงไปด้วยก็อัดมานะครับหนาแน่นความหนาแน่นของพระเก๊เยอะกว่านะครับ แต่ความหนาแน่นของพระแท้เนี่ยนะครับช่องว่างในองค์พระเนี่ย มันมีน้อยกว่านะครับแล้วพระเขาไม่ได้ผสมกาวผสมแค่น้ำมันน้ำว่านนะครับเมื่อน้ำจากน้ำว่านระเหยไปหมดเหลือแค่น้ำมันงอกระเหยเคลือบโดนบนผิวเนื้อนะครับ อ่า ชั้นในก็เป็นเนื้อปูนแห้งๆเลยเมื่อเจอความชื้นเข้าไปก็ดูดเข้าไปเลยนะครับทำให้เนื้อพระนี่ผุยุ่ยผุกร่อนได้ง่ายอย่าไปทำนะครับอย่าไปทำ อย่าไปหลงเชื่อตามไอเซียนเก๊นะครับ เพราะว่าพระพวกมันเนี่ยเป็นพระผสมกาวนะครับมันทำได้สิแช่ไปสักเดือนก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปทำตามรูปแบบนะครับปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะครับปล่อยไว้ตามอย่างเงี้ย นะครับบ่งบอกถึงความเก่าความแท้และความสวยงามของพระบางขุนพรหมนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ฝากแฟนๆพระเครื่องทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปผมก็ จะนำพระแท้ของแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับมาโปรโมทและนำมาเพื่อรับชมศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องนะครับผมก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เพื่อนๆก็ช่วยกันสนับสนุนทางช่องเราได้นะครับ ช่องเราก็เพื่อนะครับแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนะครับเพื่อ นำพระสมเด็จวัดระฆังของแท้เนี่ยนะครับมาโปรโมทมาแบ่งปันให้เพื่อนๆในราคาที่ไม่แพงนะครับ และก็ได้ศึกษาพิมพ์พระที่มีความหลากหลายนะครับ เพราะว่าพระแท้ของเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยไหมครับนี่ผมบอกเลยว่าสวยของพวกเซียนอีกนะครับ พระบางองค์สวยมาก นะครับสวยกว่าไอ้พวกที่มาตีพิมพ์อยู่อีกนะครับ แล้วถ้าท่าน จะแนะนำให้คนอื่นนะครับมาเช่ามามาเช่าหาในพระในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับผมบอกเลยผมยินดีนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระแท้เนี่ย นะครับของแฟนๆพระเครื่องที่อยู่ทางบ้านนะครับนักสะสมพระเครื่องท่านอื่นเยอะแยะนะครับเพื่อนของแท้แท้ทั้งนั้นนะครับแล้วเข้าถึงในราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอยากจะเก็บสะสมนะครับอ่าพิมพ์ที่เขาอยู่ในบันทึกท่านอาจารย์เตรียมพวายพิมพ์ต้นๆนะครับยุคน้ำมงน้ำว่านมีหมด ท่านก็เข้ามาเลือกดูกันได้ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ